เขาจะเอาไปใช้เพื่อเดินหน้ากล่าวหาผมเพื่อจะถอดยศต่อไป ผมก็เตือนว่า อย่าทำผิดหลายกระทง อย่าคิดว่าอายุมากแล้ว ติดคุกเพิ่มอีกไม่เป็นไร อย่าได้ทำผิดกฎหมาย บ้านเมืองนี้ไม่อนุญาตให้ใครทำผิดกฎหมาย เรื่องนี้ต้องไปหลายศาลแน่นอน และเรื่องนี้ผมจะต่อสู้เพราะเป็นการต่อสู้ให้เกิดความเป็นธรรมและบอกว่าคุณจะมีอำนาจแค่ไหนคุณต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครทำผิดว่าไปตามผิด นี่คือความเลวร้ายที่สุดในชีวิตของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่คือสิ่งเดียวที่เขาหาได้ในรอบยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่น้องครับ ผมเล่าพี่น้องฟังแล้วยืนยันแล้วไม่มีกรณีหนีทหาร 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 เพราะฉะนั้นใครทำผิดว่าไปตามผิด ยื่นญัตติไม่ไว้วางใจ เขาพูดมานานแล้วครับว่า ระวังนะนายอภิสิทธิ์จะต้องมีปัญหา นั่นคือที่มา ของเอกสารเท็จ เอกสารเท็จที่วันนี้ผมจำเป็นต้องพูดถึง เอกสารเท็จที่ว่า คือคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ หนึ่งหนึ่งหกสามทับสองพันห้าร้ ห้าสิบห้า เรื่อง ให้ปลดนายทหารสัญญาบัตรออกจากราชการ เอกสารนี้ลงนามโดย พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแม้แต่ชื่อกระทรวง ยังเขียนผิด เมื่อ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ว่าที่ร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รักษาราชการอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนจปรได้ใช้เอกสารใบสำคัญสดเก้าแทนฉบับที่ชำรุดสูญหายลง แปด เมษายน สามหนึ่ง อันมีข้อความสาระสำคัญเป็นเท็จ ถือว่าเป็นเอกสารเท็จไปประกอบการขึ้นทะเบียนกองประจำการณจังหวัดนครนายก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรที่ว่าเนี่ย สั่งเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนปีนี้ คือเมื่อสองวันที่แล้ว ให้ร้อยตรีอภิสิทธิ์ออกจากราชการ ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว นานขนาดไหนครับ ตอนนั้นผมยังเป็นโสดอยู่เลย เคยเห็นไหมครับ ออกจากราชการมา ยี่สิบ กว่าปี ถูกปลดย้อนหลัง พี่น้องใช้สามัญสำนึกในเรื่องข้อเท็จจริงก่อน จากเดิม ที่เขากล่าวหาว่าผมหนีทหาร วันนี้สุกำพลยอมรับแล้วว่าผมเคยเป็นทหาร เพราะผมมียศร้อยตรีเป็นร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถ้าผมหนีทหารไม่เคยเป็นทหาร คุณปลดผมออกจากทหารได้ยังไง เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า ผมจบปริญญาตรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กลับมาถึงประเทศไทย ผมก็ไปรายงานตัวต่อสัสดี ได้สดเก้า สำหรับที่จะขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองเกิน สดเก้า ไม่ต้องห่วงครับ ชายไทยทุกคนมีสิทธิ์จะได้ต้องได้อยู่แล้ว เพราะเป็นเพียงการเรียกเข้าไปเพื่อเตรียมที่จะเกณฑ์ทหาร เมื่อได้ใบนี้ ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการของการไปเป็นทหาร ซึ่งก็อาจจะมีการเกณฑ์ หรืออาจจะสมัครเข้ารับราชการทหารก็ได้ ผมก็ไปสมัครรับราชการทหาร ระหว่างที่สมัครอยู่ จึงไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารในปีถัดมา สองพันห้าร้อยสาม สิบ แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เขาพิจารณาคุณสมบัติของผมแล้ว เขาก็บรรจุให้ผมไปเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า สถานะเขาเรียกว่าข้าราชการพลเรือนในกระทรวงกลาโหมก่อน ผมก็ฝึกเสร็จ เขาก็ บรรจุผมแต่งตั้งผมเป็นนายทหารสัญญาบัตร มียศว่าที่ร้อยตรีตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เท่ากับว่าผมเริ่มเป็นทหารประจำการ แต่ว่า เมื่อไปเป็นทหารประจำการแล้ว ต้องไปขึ้นทะเบียนครับ โรงเรียนนายร้อยก็บอกว่า ผมต้องไปขึ้นทะเบียนทหารประจำการก็ต้องไป เมื่อไปปรากฏว่าเขาขอเอกสาร เอกสารที่เขาขอเอกสารหนึ่งก็คือสดเก้า ปรากฏว่าสดเก้าฉบับเดิมของผมหายไป พี่น้องเป็นผมทำไงครับ ก็ไปขอให้ออกใหม่แทนใบเดิม ออก สัสดีก็เซ็นออกมาให้ เราไปบอกสัสดีได้ไหมครับว่าต้องเขียนยังไง เราบอกไม่ได้ สัสดีเขาออกแทนให้ แต่เขาไม่รู้ว่าใบเดิมเนี่ย ขึ้นทะเบียน เป็นทหารกองเกินไว้เมื่อไหร่ เขาก็เลยจะโดย ความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือไม่อย่างไรก็ตามลงวันที่ที่ขึ้นทะเบียนเป็นวันเดียวกับวันที่เขาออกสดเก้าให้ผม ที่ออกใหม่เนี่ยครับ ก็คือออกเดือนเนี่ยแหละครับเมษาสามหนึ่งเขาก็เขียนว่าสามหนึ่งเสร็จแล้วผมก็เอาใบนี้ ไปขึ้นทะเบียนเป็นทหารประจำการ หน่วยงานเขาก็ต้องตรวจสอบเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าสดเก้าใบนี้มันออกแทนใบเดิม เขาสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าใบเดิมมันออกเมื่อไหร่เพราะผมเคยใช้ใบเดิมสมัครเข้าเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อย เรื่องมีเท่านี้ เขาบอกว่าเรื่องนี้ใหญ่โตมาก เพราะวันที่ที่ผิดเลยเป็นเอกสารเท็จ เอกสารเท็จนี่ต้องเป็นเอกสารประเภทที่ว่า ไม่มีอยู่จริงแล้วก็ไปปลอมขึ้นเอาเอง เขียนอะไรตามใจชอบแต่เอกสารฉบับนี้ออกโดยราชการผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวผมไปขอผมรับมาผมก็ยื่นเขาก็ไปตรวจสอบดำเนินการ แต่เขาก็บอกว่านี่เป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยเพราะไม่เคยมีครับที่คนออกจากทหารมาแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วถูกปลดไม่เคยมีในประวัติศาสตร์เป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดเขาบอกว่าผิดวินัยทหารร้ายแรงที่สุด ก็เลยเขียนอย่างที่ว่าเมื่อกี้แหละครับผิดจริยธรรมศีลธรรมและพี่น้องฟังให้ดี ทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการจากการที่เอาเอกสารที่คนออกให้ผมเนี่ยครับไปยื่นแล้วเอกสารมันวันที่ผิด บอกว่านี่คือทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการ เพื่อจะเอาตัวนี้ ให้สสพรรคเพื่อไทยซึ่งวันนี้ประกาศแล้วตามสคริปต์ ว่าจะไปยื่นว่าผมขาดคุณสมบัติในการเป็นสส เพราะคนจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสได้ต้องไม่เคยถูกปลดออกจากราชการด้วยข้อหาทุจริตประพฤติมิชอบเขาก็จะเอาตัวนี้ไปตีความให้ผลพ้นจากสส แล้วเขาก็หวังไปอีกว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความได้เร็ว ผมพ้นจากสสเนี่ย ญัตติไม่ไว้วางใจ ซึ่งเวลาไม่ไว้วางใจนายก รัฐธรรมนูญบอกว่า ฝ่ายค้านถ้ายื่นญัตติไม่ไว้วางใจนายกต้องเสนอชื่อคนเป็นนายกแทน ผมเป็นหัวหน้าพรรคสมาชิกก็เซ็นชื่อว่าให้ผมเป็นนายกแทน แต่ถ้าผมไม่ได้เป็นสส ผมขาดคุณสมบัติที่จะเป็นนายก ญัตติก็จะใช้ไม่ได้เขาหวังตรงนี้ครับ แต่ผมยืนยันว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่ผิดกฎหมายล้านเปอร์เซ็นต์ข้อแรกเขาอ้างว่าเขาใช้อำนาจตามพรบวินัยทหารผมเลยสงสัยว่าคนที่เซ็นเอกสารฉบับนี้เคยเป็นทหารหรือเปล่าวินัยทหารเป็นไงครับขัดขืนคำสั่งเป็นทหารอยู่รบอยู่ฝึกอยู่ปฏิบัติภารกิจอยู่ฝ่าฝืนคำสั่ง แสดงกิริยามารยาทขัดขืน ทำให้ทหารแตกสามัคคีกัน กินเหล้าเมายาจนเสียกิริยาอย่างนี้ผิดวินัยทหาร ไม่ใช่ว่าใครผิดวินัยทหารปั๊บรัฐมนตรีนึกอยากจะปลดก็ปลดได้ ไม่ใช่ ทหารเขามีสายการบังคับบัญชา การบังคับบัญชาก็ต้องให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย เอามาลงโทษลงทัน ทำอะไรครับ เช่น อาจจะกักจะขัง สั่งให้ไปตัดหญ้า นี่ดีนะผมนึกว่าสุกำพลจะสั่งให้ผมล้างส้วมย้อนหลังยี่สิบปี แล้วเมื่อทำอย่างนี้ไปแล้วรายงานขึ้นมาถ้ามันรุนแรงจริงๆจะปลดก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบทางวินัยพักราชการแล้วถึงปลดออก นี่คือระบบราชการนี่คือกฎหมายวินัยทหาร นี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ตั้งกรรมการขึ้นมา ผมก็ดูแล้วล่ะ คำสั่งที่สี่สี่สี่ ซึ่งเป็นคำสั่งซีซีซีตายทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งกรรมการเนี่ย ไปกับสุกำพลแน่นอนเพราะตั้งกรรมการสอบก็ไม่ยังไม่เปิดโอกาส ที่จะมาสอบผม ส่งจดหมายมาเชิญผมวันแรกยี่สิบสองตุลาสองอาทิตย์กว่านี่เองส่งมาก็อ้างผิดอ้างถูกว่าที่มาเรื่องเป็นยังไงผมก็ตอบจดหมายไปบอกว่าถ้าคุณจะทำอย่างที่มีการสัมภาษณ์เนี่ย จะมาถอดยศจะมาอะไรของผมเนี่ย คุณต้องแจ้งให้ชัดว่าข้อหาอะไร นี่คำสั่งแต่งตั้งยังไม่แนบมาเลย แล้วผมก็บอกมีเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องที่ใช้กล่าวหาผมผมต้องรู้ผมจะได้ไปชี้แจงถูก เขาก็บอกว่าให้ไปในวันที่สามสิบหรือส่งเอกสารภายในวันที่หก เมื่อผมทำหนังสือต่อไปเมื่อวันที่ยี่สิบหก วันที่สามสิบเขียนมาใหม่ บอกว่าประเด็นที่สอบเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้ว เพราะเห็นเคยให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้ไม่มีมูลเพราะฉะนั้นคุณมีเอกสารอะไรเอามาให้ในวันที่หกผมได้รับจดหมายเขาวันที่สองครับผมก็ทำหนังสือต่อไปวันจันทร์ที่ห้า บอกว่าที่คุณอ้างมาเนี่ย มันไม่ใช่ เช่นคุณไปอ้างผู้ตรวจการแผ่นดิน ผมไปถามผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกไม่มีใครร้องเรียนผม ผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกที่เขาร้องเรียนคือร้องเรียนว่ากระทรวงกลาโหมตรวจสอบเรื่องนี้หรือยังแล้วเขายุติเรื่องไปแล้วผมก็บอกว่าผมจำเป็นต้องทราบข้อกล่าวหาคืออะไร เอกสารที่จะใช้คืออะไรส่งมาให้ผมหน่อยเพราะเรื่องมันยี่สิบกว่าปีแล้วและเอกสารส่วนใหญ่ผมไม่ได้อยู่ในไม่ได้ครอบครองไว้ ที่สำคัญเรื่องนี้เคยมีการร้องไปที่ปปช และเคยมีการร้องไปที่กระทรวงกลาโหมแล้วปรากฏว่าทั้งสองหน่วยบอกว่าเรื่องนี้จบไปแล้วไม่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์ที่จะมาถอดยศผมเซ็นจดหมายวันที่ห้าเนี่ย ผมต้องขึ้นเครื่องบินไปฮ่องกง เพราะผมไปบรรยาย เรื่องประชานิยม บรรยายเช้าวันที่หกที่ฮ่องกงแล้วผมก็เดินทางกลับมาฉะนั้นเมื่อเขาพร้อมส่งเอกสารมาผมก็จะไปให้การ ปรากฏว่าวันที่เจ็ดเขาทำหนังสือมาครับ ผมเพิ่งได้รับเมื่อวานนี้เอง บอกว่าที่ผมตอบไปเขาพิจารณาแล้ว ไม่มีเหตุอันสมควรที่จะไม่มาให้ปากคำถือว่าสละสิทธิ์เขาจะวินิจฉัยตัดสินเลยผิดกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองชัดเจนเจอกันที่ศาลแน่นอน ที่อ้าง ว่าปรึกษากฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาตอบสุกำพลและกระทรวงกลาโหมว่าที่ถามมาน่ะตอบไม่ได้เขาบอกเขาตอบไม่ได้เพราะเขาไม่รู้เรื่องของอภิสิทธิ์ว่ารับราชการทหารเมื่อไหร่ไปทำอะไร แต่ที่กฤษฎีกาเคยวินิจฉัยแล้วหลายปีมาแล้วครับ เขาวินิจฉัยว่าไอ้กฎหมายวินัยทหารที่คุณอ้างเนี่ยครับ มันใช้กับทหารซึ่งเขาลาออกไปนานแล้วไม่ได้ ไม่งั้นใครเคยรับราชการทหารแถวนี้ อาจจะเผลอไปเมาที่ไหนเนี่ย ถ้าเป็นนายร้อยสุกำพลปลดออกได้นะ ย้อนหลังอ่ะ ไม่มีแล้วครับระบบวินัยที่ไหน ทำกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ จึงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายทั้งหมด ผมเล่าพี่น้องฟังแล้วยืนยันแล้วไม่มีกรณีหนีทหาร ห่วงอย่างเดียว ตอนนี้กลัวว่าทหารที่มียศนายพลจะหนีคุกไม่พ้น ทำผิดกฎหมาย ลุแก่อำนาจ หวังเพียงดิสเครดิตทางการเมืองสร้างปัญหาในการทำงานของฝ่ายค้านที่มีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล เรื่องนี้ต้องไปหลายศาลแน่นอน และเรื่องนี้ ผมจะต่อสู้เพราะเป็นการต่อสู้ให้เกิดความเป็นธรรมและบอกว่าคุณจะมีอำนาจแค่ไหนคุณต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครทำผิดว่าไปตามผิด ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำผิดและเรื่องนี้ที่เขาอ้างว่าเป็นวินัยทหารผมรู้ทำไม เพราะเขารู้ว่ากฎหมายศาลปกครองเขียนว่า ศาลปกครองจะไม่รับวินิจฉัยเรื่องวินัยทหาร แน่นอนครับถ้าเป็นเรื่องวินัยทหารจริงขืนปฏิบัติราชการทหารกันอยู่สู้รบกันอยู่ฝึกกันอยู่ปฏิบัติภารกิจกันอยู่นายสั่งลูกน้องให้ทำลูกน้องบอกขอไปฟ้องศาลปกครองก่อนกองทัพอยู่ไม่ได้หรอก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องวินัยทหาร เพราะวินัยทหารเนี่ยมันต้องลงโทษลงทันกับการกระทำตอนนั้นเดี๋ยวนั้นรายงานมาแล้วก็ปลดออกถ้าผิดร้ายแรงทางวินัยต้องสั่งสอบทางวินัยพักราชการก่อนที่เขาจะออกจากราชการไป จึงเป็นการตีความกฎหมายที่เหลวไหลไร้สาระ แล้วผมบอกเตือนไว้เลยนะครับ ที่มาพูดเนี่ยด้วยความหวังดี เพราะผมรู้ว่า เขาจะเอาไปใช้เพื่อเดินหน้ากล่าวหาผมเพื่อจะถอดยศต่อไปผมก็เตือนว่า อย่าทำผิดหลายกระทงอย่าคิดว่าอายุมากแล้วติดคุกเพิ่มอีกไม่เป็นไรอย่าได้ทำผิดกฎหมาย บ้านเมืองนี้ไม่อนุญาตให้ใครทำผิดกฎหมายใครทำผิดกฎหมายต้องรับผิดเท่านั้น เราถึงยืนอยู่ตรงนี้และสู้มาตลอดไงครับว่า คนทำผิด ต้องรับโทษ จะอภัยโทษกันหรือไม่ในวันข้างหน้าว่าไปตามกระบวนการแต่อย่ามาออกกฎหมายล้างผิด ผมก็เรียนนะครับ ผมก็ดีใจอยู่อย่างหนึ่ง ผมเล่นการเมืองมา ยี่สิบ ปี เขาหาเรื่องเล่นงานผมไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียว ไม่เหมือนคนมาเล่นการเมืองไม่กี่ปีเป็นนายกห้าปีคดีนับไม่ถ้วนและหนีอยู่ขณะนี้ ไปหาได้ว่ายี่สิบกว่าปีที่แล้วมีคนออกเอกสารให้ผมแล้วเขียนวันที่ผิด นี่คือความเลวร้ายที่สุดในชีวิตของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่คือสิ่งเดียวที่เขาหาได้ในรอบยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมต้องย้ำกับพี่น้องว่าเราเดินหน้าทำหน้าที่เต็มที่อย่าหวั่นไหวกับคำสั่งที่ผิดกฎหมายไร้สาระใช้ไม่ได้ เราเดินหน้าตรวจสอบไม่ไว้วางใจและถอดถอนยิ่งลักษณ์และรัฐมนตรีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อย่าหนีไปไหน และความพยายามกลั่นแกล้งครั้งนี้ จะเป็นกรรมที่ไปตามสนองคนที่กลั่นแกล้งและทำผิดกฎหมายอย่างแน่นอน ฉะนั้น พี่น้องสบายใจได้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมไม่ต้องเป็นห่วงประชาธิปัตย์ไม่ต้องเป็นห่วงฝ่ายค้าน แต่เราเดินหน้าต่อสู้เคียงข้างพี่น้องประชาชนถ้าพี่น้องพร้อมจะสู้กับเรากราบขอบพระคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ และความพยายามกลั่นแกล้งครั้งนี้ จะเป็นกรรมที่ไปตามสนองคนที่กลั่นแกล้งและทำผิดกฎหมายอย่างแน่นอนและความพยายามกลั่นแกล้งครั้งนี้ จะเป็นกรรมที่ไปตามสนองคนที่กลั่นแกล้งและทำผิดกฎหมายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครทำผิดว่าไปตามผิด เพราะฉะนั้นใครทำผิดว่าไปตามผิด เรื่องนี้ต้องไปหลายศาลแน่นอน และเรื่องนี้ ผมจะต่อสู้เพราะเป็นการต่อสู้ให้เกิดความเป็นธรรมและบอกว่าคุณจะมีอำนาจแค่ไหนคุณต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครทำผิดว่าไปตามผิด นี่คือความเลวร้ายที่สุดในชีวิตของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่คือสิ่งเดียวที่เขาหาได้ในรอบยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่น้องครับ ผมก็เตือนว่า อย่าทำผิดหลายกระทง อย่าคิดว่าอายุมากแล้ว ติดคุกเพิ่มอีกไม่เป็นไร อย่าได้ทำผิดกฎหมาย บ้านเมืองนี้ไม่อนุญาตให้ใครทำผิดกฎหมายใครทำผิดกฎหมายต้องรับผิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครทำผิดว่าไปตามผิด